จามเจาะข่าววันนี้ 5 ประเด็นที่นำมาฝากกันยังคงเกาะติดสถานการณ์ท่านนายกรัฐมนตรีไปที่ระยองนะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกันเกิดขึ้นมีการจับตัวนักศึกษา 2 คน เพราะว่ามาชูป้ายให้กับนายก รวมไปถึงมีผู้ประกอบการของจังหวัดระยองไปที่ทำเนียบนะคะ ถามหาคนรับผิดชอบว่าเรื่องของเคสทหารอียิปต์ใครจะรับผิดชอบ รวมไปถึงคุณธนาธรออกมาโพสต์นะคะ เป็นโพสต์ Facebook ถึงนายกตู่นะคะว่าจะทำยังไงในเรื่องของเคส โควิดที่ระยอง แล้วที่สำคัญเรื่องของจีนนะคะ มีการแบนหรือว่าห้ามไทยแอร์เอเชียเอ็กกับไลออนแอร์บินเข้าประเทศชั่วคราว แล้วก็สุดท้ายคำชะโนดนะคะ ห้ามคนระยองเข้ากราบปู่ศรีสุโธเรียบร้อยแล้ว จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในจามเจาะข่าววันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมกลับมาอยู่กับ VJ ครีมพัชรดานรพัฒน์พิสิทธิ์กับรายการจามเจาะข่าวนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม 2563 แน่นอนหลายๆ คนอาจจะเฮกันไปเรียบร้อยแล้วในช่วงประมาณ 4 โมงเย็นที่ผ่านมา หลายคนวันนี้อาจจะได้กินอาหารญี่ปุ่นนะคะนั่นก็คือมาม่านะคะ ก็น่าจะประทังชีวิตกันต่อไปได้จนถึงสิ้นเดือน สิ้นเดือนค่อยลุ้นกันใหม่ก็แล้วกันแต่สิ่งที่ลุ้นไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการที่โควิด -19 เมื่อไหร่มันจะหายไปสักที ทีนี้เมื่อวานนี้นะคะ กรณีของจังหวัดระยองที่มีทหารอียิปต์ไปพัก แล้วก็ไปเดินห้างจนมีคนบอกว่ากลัวติดโควิดนะคะ จนท่านนายกรัฐมนตรีต้องรีบลงไปที่จังหวัดระยองนะคะ เมื่อวานนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นหลังจากที่มีกรณีถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักนะคะ กรณีที่ปล่อยให้ทหารอียิปต์เดินเข้าประเทศโดยไม่มีมาตรการการกักตัวจนติดโควิด -19 ก็สร้างความแตกตื่นไปทั้งจังหวัด ทั้งนี้ในการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวระยองค่ะ อย่างไรก็ตามบรรยากาศที่หน้าโรงแรมดีวารีระยองนะคะ ก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึง ก็มีกลุ่มตัวแทนเยาวชนภาคตะวันออกเพื่อประชาธิปไตย ทราบชื่อก็คือนายพานุพงษ์จาดนอกนะคะ แล้วก็นายณัชนนท์พยัคฆ์พันธ์นะคะ ซึ่งก็ได้เดินทางมาชูป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็รัฐบาล บอกว่า กาดเนี่ยอย่าตกแล้วก็มีคำต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งดิฉันไม่อาจอ่าน ออกอากาศได้จริงๆแต่ว่ามันเป็นคำหยาบแหละนะคะก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่ทีนี้ก็บอกว่าอยู่ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอยากจะให้ท่านนายกลาออกก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหิ้วตัวทั้งสองคนไปขึ้นรถออกจากพื้นที่หน้าโรงแรมทันทีนะคะโดยขณะนั้นได้มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะคะต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ปล่อยตัวทั้งสองคนโดยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาท่ามกลางชาวบ้านที่มาให้กำลังใจแล้วก็โห่ร้องเมื่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต้องบอกนะคะว่ามันมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันพอสมควรตัวน้องนักศึกษาเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ไปและเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดส่วนตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เข้ามาเพื่อควบคุมตัวแต่ก็ไม่ได้แจ้งว่าควบคุมตัวจะไปไหนหรือควบคุมตัวเพราะอะไรนะคะทีนี้จากนั้นเนี่ยต่อมานายพานุพงศ์แล้วก็ณัชนนท์นะคะเปิดใจบอกว่าเตรียมแจ้งความเอาผิดเรื่องการกระทำของเจ้าหน้าที่ฐานกระทำการเกินกว่าเหตุกักขังหน่วงเหนี่ยวกรณีไปอุ้มน้องทั้งสองคนขึ้นรถโดยไม่แจ้งข้อกล่าวหาใดๆแถมยังทำร้ายร่างกายขณะอุ้มไปด้วยจนเกิดบาดแผลทั่วทั้งตัวนะคะจากนี้น้องบอกว่าจะขอปรึกษากับทนายว่าจะเอาผิดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการในข้อหาใดได้บ้าง ต่อมานะคะในเรื่องของนายพิมเดชประธานสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมภาคตะวันออกเดินทางมาพร้อมกับนายพานุพงศ์แล้วก็นายณัชนนท์ที่สภ.เมืองระยอง แจ้งความเรียบร้อยนะคะกับร้อยตำรวจเอกทวัฒน์หนอสิงหาเป็นรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยองโดยมีการกล่าวบอกว่าการกระทำของทั้งสองคนถือเป็นสิทธิตามประชาธิปไตยมันเป็นการชูป้ายเพื่อแสดงถึงความล้มเหลวของรัฐบาลต้องการแสดงออกและตั้งคำถามในการแก้ไขวิกฤตดังกล่าวแต่ตำรวจกลับใช้กำลังบังคับขู่เข็นโดยเบื้องต้นนะคะนายพานุพงษ์ให้การบอกว่าการกระทำของตำรวจถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุตนทั้งสองมาแสดงออกตามสิทธิประชาธิปไตยกับวิกฤตที่ชาวระยองจะต้องพบเจอแต่กลับถูกการกระทำรุนแรงของเจ้าหน้าที่เหมือนกับว่าพวกผมเป็นคนร้ายทั้งที่ผมไม่มีอาวุธมีแค่ป้ายแล้วก็ข้อความบนนั้นไม่ได้มีเจตนาใดแอบแฝงแต่กลับบังคับเราโดยที่เราไม่ยินยอมจนเกิดบาดแผลอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะรวมไปถึงเขาบอกว่ามีเรื่องของอิสรภาพด้วยโดยจะแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ร่วมการกระทำการดังกล่าวกับ2นักศึกษานะคะทั้งหมด4ข้อหาก็คือ 1 กักขังหน่วงเหนี่ยวให้เสียอิสรภาพ 2 ลักพาตัว 3 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและ 4 ทำร้ายร่างกายค่ะเบื้องต้นก็มีการสอบสวนนะคะทั้ง2คนก่อนจะรับแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป ล่าสุดค่ะน้องเขาออกมาโพสต์ Facebook เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาบอกว่าน้องเนี่ยโดนยัดข้อหาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็หลบหนีการจับกุมน้องเขียนบอกว่าพี่ๆน้องๆช่วยกันพิจารณาการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันด้วยนะครับเนี่ยเป็นโพสต์เนี้ย อันนี้คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวีเจครีมไปแคปก็คือ 3,900 ไลค์แต่ว่าตอนนี้น่าจะเยอะแล้วนะคะส่งผลให้ใน Twitter Hashtag ที่เขียนว่าระยองตำรวจระยองอุ้มประชาชนไปพุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ที่สำคัญคลิปในช่วงการฉุดกระชากลากถูกันมันแพร่ออกไปเร็วมากนะคะแล้วก็มีหลายจังหวะหลายสถานที่หลายเหตุการณ์ทั้งใกล้และไกลออกมาให้ได้เห็นเพราะฉะนั้นคงต้องมีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองระยองค่ะ อ่ะต่อเนื่องกันสำหรับผู้ประกอบการระยองนะคะเมื่อวานนี้วีเจครีมบอกไปว่าเสียหายวันเดียว2ล้านแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้งจังหวัดระยองสูญเสียไปแล้ว100ล้านโดยประมาณนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตจะสูญเสียมากกว่านี้หรือไม่ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้เวลาประมาณ 13 นาฬิกาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลมีตัวแทนประชาชนตัวแทนผู้ประกอบธุรกิจนะคะนำโดยนางสาวทัชยาแล้วก็นางสาวพรพันธ์ไปเข้ายื่นเรื่องร้องเรียนถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยมีนายสมภาสนินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนในการรับเรื่องนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ยกเลิกข้อยกเว้นแก่บุคคลต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัว 14 วันทีนี้คุณทัชยาที่เป็นพี่ผู้หญิงเสื้อลายลงสีขาวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ที่พบทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด -19 ทำให้ตอนนี้ไม่ว่าชาวระยองจะไปที่ไหนก็ถูกมองว่าเป็นตัวเชื้อโรค ทั้งที่ชาวระยองให้ความร่วมมือป้องกันและปฏิบัติตามมาตรการด้วยดีมาตลอดแล้วก็ไม่พบผู้ติดเชื้อมาเป็นเวลากว่า100 วันเมื่อผ่อนคลายมาตรการก็พยายามที่จะเดินหน้าประกอบอาชีพหลังจากที่ถูกล็อกดาวน์พร้อมกับจังหวัดอื่นๆทำเหมือนกันหมดทำให้ช่วงเวลา 4-5 เดือนที่ผ่านมาไม่มีรายได้แต่ก็อดทนทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แต่การที่รัฐบาลและสบคปล่อยให้ชาวต่างชาติเข้ามาโดยไม่กักตัวเป็นสิ่งที่พวกเขายอมไม่ได้นะคะแล้วก็ต้องถามว่าคนเหล่านี้มีอภิสิทธิ์อย่างไรหรือว่ามีการแบ่งชนชั้นหรือไม่อย่างไรที่ผ่านมาให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการย้ำว่ากาดอย่าตกแล้วพวกคุณกาดตกหรือเปล่า ทั้งนี้นะคะ พวกเขาบอกว่าเราไม่ต้องการการขอโทษแต่ต้องการให้ปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียมแล้วก็ยกเลิกข้อยกเว้นให้ชาวต่างชาติเข้ามาโดยไม่กักตัว 14 วันโดยไม่มียกเว้นโดยไม่มีข้อยกเว้นนะคะว่าจะเป็นแขกของใครหรือว่าเป็นคนสำคัญขนาดไหนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้กับพื้นที่อื่นๆอีกซึ่งข้อผิดพลาดของสบคและรัฐบาลถึงแม้จะออกมาแสดงความรับผิดชอบก็คงไม่เพียงพอค่ะแล้วก็เราอยากจะบอกว่าถ้าแก้ไขปัญหาไม่ได้ประโยคนี้เด็ดมากหลายสำนักข่าวเอาไปออกนะคะ ผู้หญิงคนนี้บอกว่า ถ้าท่านแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ลาออกไป นะคะเธอบอกว่าทำแบบนี้อายคนไทยอายคนต่างประเทศที่ไม่สามารถควบคุมและแก้ปัญหาได้โดยตนจะเดินทางไปยื่นเรื่องที่สถานทูตอียิปต์ด้วยนะคะเพื่อให้ออกมาร่วมแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยที่สำคัญเธอทิ้งท้ายว่าเธอไม่ได้ต้องการการเรียกร้องในการเยียวยาใดๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าเขาจะให้เงินเยียวยามาเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากจะต้องรออีก14วันซึ่งเป็น14วันนรกของชาวระยองว่าเราจะต้องกลับไปนับหนึ่งกันใหม่หรือว่าจะไปต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าต้องการแค่ความรับผิดชอบในการกระทำจากรัฐบาลและสบคโดยการยืนยันว่าจะไม่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาโดยไม่ได้รับการกักกันหรือว่ากักตัว14วันไม่ว่ากรณีใดๆหรือว่าจะเป็นใครแขกคนสำคัญขนาดไหนก็ต้องทำเหมือนกันเท่าเทียมกัน นะคะจริงๆก็เห็นด้วยนะจริงๆวีเจครีมเห็นด้วยเพราะว่าเห็นใจเขาแหละนะคะเขาค่อนข้างที่จะตั้งความหวังกับช่วงหยุดยาวสิ้นเดือนนี้ว่ามันน่าจะทำเงินให้เขาฟื้นฟูกลับมามีธุรกิจหรือว่ามีเงินเป็นกอบเป็นกำพอที่จะลงทุนต่อไปได้แต่พอมันไม่มีปุ๊บเนี่ยก็คงเครียดแหละค่ะนะเอาเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันทีนี้เมื่อวานนี้อย่างที่บอกกันไปข่าวแรกก็คือท่านนายกไป มีการไปลงพื้นที่ที่ระยองไปที่ตลาดสดสตาร์นะคะแล้วก็ไปที่ห้างแหลมทองมีการพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าก็มีกลุ่มประชาชนที่เป็นแฟนคลับออกมาให้การต้อนรับตะโกนเชียร์บอกว่านายกสู้ๆขณะที่แม่ค้าบางคนก็แซวนายกบอกว่าโอ้โหเนี่ยโควิดมีที่ระยองขอ 5,000 ได้ไหมเยียวยากันสักหน่อยนะคะนอกจากนี้เนี่ยนายกก็มีการพูดคุยแล้วก็มีการเล่นกับแม่ค้าบอกกับแม่ค้าบอกว่าระยองฮิสู้ๆนะคะซึ่งหลายๆคนก็ยิ้มนะคะแล้วก็มีการถ่ายรูปกับท่านนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงมีคุณจะเรียกว่าคุณป้าคุณยายอะไรดีคุณยายแล้วกันคุณยายรายหนึ่งเคี้ยวหมากแล้วบอกว่า ขายหน่อไม้มาทั้งวันเลยเนี่ยตลาดเขาไม่ให้คนเข้าเลยเพราะว่ามีโควิดนายกช่วยเหมาได้ไหม ได้นะคะนายกเหมาแล้วก็บอกว่าเอาไปแจกคนที่อยู่ในละแวกนั้นก็ถือว่าใจดีมากๆแต่ที่สำคัญนะคะมันอยู่ตรงที่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่ประชาชนตะโกนถามท่านนายกรัฐมนตรี ถามบอกว่าท่านคะท่านคะ เนี่ยท่านมาระยองแบบนี้ลงพื้นที่แบบนี้เนี่ยกลับไปกรุงเทพต้องกักตัว14วันหรือเปล่าคะท่านนายกก็ตอบไปแบบไม่คิดนะคะตอบไปกลับไปบอกว่ากักทำไมทำไมต้องกักนะคะแล้วเขาก็หาค่ะพยายามหาว่าประชาชนที่เป็นต้นเหตุของคำถามนี้คือใครผลสุดท้ายแล้วก็ถามว่าใครใครเป็นคนถามประชาชนตอบกลับมาบอกว่าประชาชนชาวระยองนี่แหละค่ะเป็นคนถามหลังจากนั้นท่านไม่ตอบอะไรแล้วก็เดินหนีนะคะซึ่งทำให้หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วสรุปแล้วท่านนายกจะกักตัวไหมหรือว่าจะยังไงต่อไป ที่สำคัญนะคะท่านบอกว่าณตอนนี้ถ้าคนไหนที่เป็นชาวระยองนะคะหรือว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองจะติดโควิดหรือเปล่าก็สามารถที่จะไปตรวจได้เพราะว่ามีรถพระราชทานที่จะให้ตรวจแล้วนะคะแล้วก็ตรวจฟรีด้วยเพื่อความสบายใจของทุกคนที่สำคัญบอกว่าอยากจะให้ทุกคนไม่เขาเรียกว่าไม่ตื่นตระหนกแล้วก็พยายามที่จะหาทางออกให้กับประเทศให้ได้มากที่สุดสำหรับโควิด -19 ท่านนายกว่าอย่างนั้นขณะที่ทางฝั่งของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะได้มีการโพสต์ภาพของผู้ถือป้ายดังกล่าวมีป้ายที่เนี่ยน้องนักศึกษา2คนเขียนอะแล้วมันเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนแชร์ไปใน Twitter และ Facebook จนคุณธนาธรเห็นทีนี้พอเห็นเนี่ยเขาก็เขียนข้อความเขียนแคปชั่นนะคะบอกว่าการไประยองครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไร้ซึ่งประโยชน์สิ้นดีเพราะว่าไม่กล้าไปเจอหน้าประชาชนที่อยากจะถามท่านประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีว่าท่านจะรับผิดชอบและมีมาตรการเยียวยาอย่างไรพร้อมกับทิ้งท้ายประโยคสั้นๆนะคะบอกว่าผมขอเป็นกำลังใจและยืนเคียงข้างแฮชแท็กคนระยองไม่ยอมจำนนครับ นะคะสั้นๆง่ายๆสำหรับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหลายคนก็มีการแชร์ หัวข้อหรือว่าแคปชั่นนี้ออกไปนะคะรวมไปถึงหลายๆคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวระยองให้สู้กันต่อไปยังไงชีวิตก็ต้องเดินหน้านะคะอ่ะไปต่ออีกข่าวหนึ่งเป็นเรื่องราวจากโควิด -19 โอ้โหมันมาหลายอย่างเลยนะโควิดเนี่ยนะคะล่าสุดนะคะมีรายงานข่าวจากสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ค่ะบอกว่าสำนักงานการบินพลเรือนของประเทศจีนประกาศระงับเที่ยวบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ที่บินจากกรุงเทพไปยังประเทศจีนเป็นเวลา 1 สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 27 กรกฎาคมเนื่องจากว่าตรวจพบผู้โดยสารเที่ยวบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์เที่ยวบินที่ XJ808 เส้นทางดอนเมืองเทียนจินมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 5 คนค่ะทั้งนี้สายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ก็ยืนยันบอกว่าเที่ยวบินที่เกิดปัญหาของพวกเขาเนี่ยมาจากมาเลเซียเส้นทางกัวลาลัมเปอร์มะนิลาดอนเมืองแล้วก็เทียนจิน แล้วก็ที่มาไทยเพื่อใช้สิทธิ์การบินจากไทยไปจีนเท่านั้นไม่มีผู้โดยสารลงมาจากเครื่อง นะคะแล้วก็ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนที่เช่าเหมาลำเพื่อเดินทางกลับบ้านเท่านั้นขณะที่อีกสายการบินหนึ่งที่โดนเหมือนกันก็คือไทยไลออนแอร์นะคะก็มีรายงานเหมือนกันบอกว่าสำนักงานการบินพลเรือนของประเทศจีนประกาศระงับเที่ยวบินจากกรุงเทพไปยังประเทศจีนเหมือนกันเป็นเวลา1สัปดาห์เหมือนกันเลยค่ะเนื่องจากว่าตรวจพบผู้โดยสารที่มากับสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ SL117 เส้นทางกรุงเทพกวางโจวติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 6 คน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะไทยไลออนแอร์ยืนยันบอกว่าเที่ยวบินดังกล่าวเดินทางมาจากอินโดนีเซียเส้นทางจาการ์ตาดอนเมืองกวางโจวเพื่อใช้สิทธิ์การบินจากไทยต่อไปจีนเท่านั้นคล้ายๆกับไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์นะคะคือเขาพยายามที่จะหาทางที่จะเข้าไปที่ประเทศจีนแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนระงับโดยเขาบอกว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นชาวจีนนะคะที่กลับภูมิลำเนาไม่มีคนไทยเลยแม้แต่สักคนเดียวแล้วก็ไม่มีผู้โดยสารลงจากเครื่องถ้าจะมีผู้ติดเชื้อก็น่าจะติดมาตั้งแต่ต้นทางแล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสายการบินเหมือนกันแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับการระงับการบินนะคะแต่เป็นการประกาศสมัครใจลาออกของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนนะคะได้ออกประกาศแจ้งพนักงานโดยระบุบอกว่าบริษัทมีความจำเป็นต้องปรับโครงสร้างองค์กรให้มีจำนวนบุคลากรในระดับที่เหมาะสมเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจรวมไปถึงจำนวนเที่ยวบินและเส้นทางบินที่ลดลงจึงเปิดโครงการร่วมใจจากองค์กรปี 2563 หรือโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดค่ะโดยโครงการร่วมใจจากองค์กรปี 2563 จะเปิดให้พนักงานที่ประสงค์ลาออกยื่นความจำนงสมัครใจลาออก ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนนะคะแล้วก็จะเปิดให้พนักงานที่สนใจมายื่นสมัครใจได้จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้มีเงื่อนไขการจ่ายชดเชยตามกฎหมายแรงงานตามอายุงานตั้งแต่ 1 ถึง 13 เดือนบวกค่าบอกกล่าวล่วงหน้า 1 เดือนและให้เงินตอบแทนพิเศษเพิ่มให้อีกตามอายุงานตั้งแต่ 1 ถึง 5 เดือนเบ็ดเสร็จแล้วพนักงานก็จะได้รับเงินเดือนสูงสุดประมาณ 20 เดือนอย่างแน่นอน แต่ทีนี้หลายคนก็บอกว่าโอ้โหบางกอกแอร์เวย์เขาเป็นสายการบินใหญ่นะแล้วก็ มีพนักงานหรือว่ามีคนไปขึ้นเครื่องของเขาบริการของเขาก็ทุกระดับประทับใจนะคะแล้วก็หลายคนก็บอกว่า ทำไมถึงลดล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มันมีทุกอย่างที่เป็นผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งน่ากลัวมากๆอีกหนึ่งผลกระทบหนึ่งนะคะนอกจากสายการบินก็ยังจะมีเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวของการไปไหว้พระหรือว่าไปตามแหล่งที่หลายๆคนบูชาบางคนบอกว่าตอนนี้อินมากเลยก็คือเจดีย์ไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราชหลายๆคนก็ไปกันอีกที่หนึ่งที่อินกันมาตั้งนานแล้วนะคะก็คือคำชะโนดเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวว่านายพงศักดิ์ศรีชนะ กำนันตำบลบ้านม่วงมีการออกมาระบุบอกว่าขณะนี้ทางกรรมการบริหารคำชะโนดมีการทราบข่าวการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่จังหวัดระยองแล้วนะคะเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโดยเฉพาะเกาะคำชะโนดที่มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทั่วประเทศ ก็เลยอยากจะมีมาตรการในการคุมเข้มการแพร่ระบาดโควิด -19 เจ้าหน้าที่บอกว่านอกจากที่จะให้นักท่องเที่ยวเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยทุกคนแล้วนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดระยองในช่วงนี้ ขอให้ห้ามเข้ากราบไหว้ปู่ศรีสุทโธก่อนนะคะไม่สามารถเข้าไปได้ถ้าคุณมาจากระยองนะโดยเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่าพบนักท่องเที่ยว2คนเดินทางมาจากระยองก็ต้องแจ้งว่าไม่อนุญาตให้เข้าก็ต้องกลับไปก็คือเสียเที่ยวนะคะก็เลยอยากจะแจ้งให้ทราบถึงเหตุผลสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากระยองในช่วง 8 กรกฎาคมเป็นต้นมาก็ให้ไปแจ้งรายงานตัวที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านท่านเพื่อป้องกันไว้ก่อนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคำชะโนดอีกเรื่องหนึ่ง ร้านชาบูหมูกระทะชื่อดังที่ชื่อว่าโกดังชาบู น่ากินมากร้านเขานะคะบอกเลยนะแล้วก็เป็นร้านที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะมีการโพสต์บอกว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหากรัฐบาลมีมาตรการสั่งให้ปิดร้านทางร้านขอประกาศว่าจะไม่ปิดแน่นอนไม่ว่าใครหน้าไหนมาสั่งก็จะไม่ปิดเพราะหากปิดต้องตายแน่นอนครอบครัวและผมเองและพนักงานจะต้องกินข้าวรัฐบาลไม่ช่วยเหลือภาคเอกชนก็อย่ามาขวางแถมเศษเงินที่ให้มา 5,000 บาทต่อเดือนก็เป็นภาษีที่มาจากประชาชนที่ผ่านมาประชาชนทำได้มากกว่า 40 วันผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็แทบจะเป็นศูนย์แต่รัฐบาลกลับคิดจะเอาผู้ป่วยต่างประเทศมารักษาจัดการคนในประเทศยังจะไม่รอดสุดท้ายก็เอาคนต่างชาติเข้ามาอีกและหลังจากที่ปิดล็อกดาวน์รอบแรกตนที่เป็นเจ้าของร้านคนที่ไม่เคยมีหนี้เลยสักบาทเดียวตอนนี้เป็นหนี้แสนกว่าบาทค่ะ 150,000 160,000 แล้วก็บอกว่าถ้าปิดอีกรอบนึงนะโอ้โหก็คงจะวิกฤตนะคะโดยพี่ที่เป็นเจ้าของร้านชื่อว่าคุณพยุหานะคะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนโพสต์ข้อความเองเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอึดอัดโกรธแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่มีทหารอียิปต์เข้ามาในไทยแล้วติดโควิดแล้วอีกกรณีคือเด็กหญิง9ขวบที่เดินทางมาพร้อมกับคณะทูตแล้วติดโควิดอีกเนี่ยมันทำให้มีกระแสข่าวบอกว่าอาจจะมีการล็อกดาวน์รอบที่2เกิดขึ้นเลยรู้สึกว่ารัฐบาลบกพร่องในการบริหารงานมากๆตอนนี้เนี่ยผมมีหนี้สินมากมายจากที่ขายได้หลักหมื่นตอนนี้หลักพันก็ดีใจมากแล้วนะคะอยากฝากถึงรัฐบาลไม่ต้องมาช่วยเหลืออะไรก็ได้แต่บริหารงานของตัวเองให้ดีถ้ารู้ว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันยังไม่ค่อยนิ่งก็ไม่ควรจะให้คนอื่นเข้ามาในบ้านเราควรรักษาคนในบ้านให้อยู่รอดปลอดภัยซะก่อนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคนในบ้านก็ให้ความร่วมมือตลอดพอมาเจอแบบนี้มันโกรธนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเห็นใจสงสารคนระยองถ้าเกิดแบบนี้ในกรุงเทพเขาบอกว่าคงมีคนตายอีกเยอะหนึ่งในนั้นคงมีตัวเขาเองด้วยถ้าถามว่าอยากบอกอะไรกับรัฐบาลบ้างเขาอยู่ตรงนั้นเขาไม่เข้าใจหรอก เขาไม่เคยกินข้าวมื้อเดียว และถ้าให้ผมปิดร้านอีกเอาเชือกมาให้ผมดีกว่าให้ผมทั้งบ้านไปเลยเพราะตอนนี้อยู่ไปก็เหนื่อยทุกวันนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วสู้เพราะว่ามีครอบครัวเห็นว่ามีภรรยาและลูกก็เลยต้องอดทนจนกว่ามันจะผ่านวิกฤตนี้ไป โอ้โห มันเจ็บตรงที่ว่า ถ้ามีอีกรอบนึงล็อกดาวน์อีกรอบนึงเนี่ยพี่เขาบอกว่าเอาเชือกมาให้เขาดีกว่าเนี่ยมันเจ็บตรงนี้นี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันแต่วีเจครีมว่าไม่น่าจะมีการล็อกดาวน์รอบ2แล้วล่ะเพราะว่าในการตรวจนะคะในพื้นที่ระยองเองหรือแม้กระทั่งคนที่ไปเที่ยวระยองและกลับไปในจังหวัดต่างๆตอนนี้ก็ไม่พบเชื้อเลยสักรายเดียวเพราะฉะนั้นก็ชื่นใจมาได้นิดหน่อยแล้วแหละแต่ว่าก็ต้องรอดูอีก14วันว่าหลังจากนี้จะเป็นวัน 14 วันที่นรกอย่างที่ผู้ประกอบการระยองเขาบอกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันใครที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ jam.com แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ที่เพจของเราจอจาสลามอม้าจามเป็นภาษาไทยแล้วก็ยังมีช่องทาง Instagram Twitter นะคะ jam.com ไป search ไป follow กันได้อีกหนึ่งช่องทางใหม่ไปดูข่าวสั้นๆกันได้มีดวงอัปเดตมีคลิปน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ดู TikTok นะคะ jam.com ไปติดตามกันได้เลยค่ะวันนี้วีเจครีมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ